หน่วยที่6นะคะการบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการผลิตค่าใช้จ่ายในการผลิตเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในต้นทุนในการผลิตสินค้านะคะ ต้นทุนที่คิดเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะมีหลายประเภทด้วยกันก็อย่างเช่นพวก วัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงงานทางอ้อมและค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกี่ยวกับพวกโรงงานเครื่องจักรเนาะก็คือค่าสาธารณูปโภคค่าซ่อมแซมค่าเบี้ยประกันต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดู ค่าใช้จ่าย การผลิตค่าใช้จ่ายการผลิตอย่างที่ครูบอกไปใช่ไหมคะคือบรรดาต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตทั้งหมดยกเว้นวัตถุดิบทางตรงค่าแรงงานทางตรงซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญหนึ่งแล้วนอกจากจะเป็นปัจจัย ที่ยากแล้วในการคำนวณต้นทุนในการผลิตเสร็จค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบทางอ้อมเนาะหรือวัตถุดิบหรือวัสดุโรงงาน ค่าแรงงานทางอ้อม ทีนี้ค่าใช้จ่าย ในการผลิตของแผนกก็คือค่าใช้จ่าย ที่ถือเป็นต้นทุนของแผนกก็จะประกอบด้วยค่าใช้จ่ายทางตรงของแผนกนะคะค่าใช้จ่ายทางอ้อมของแผนก นะคะค่าใช้จ่ายทางตรงของแผนกก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นสำหรับ แผนกใดแผนกหนึ่งเพื่อในการทำงานเนาะก็คือสามารถบอกชัดเจนว่าเป็นค่าใช้จ่ายแผนกใดอย่างเช่นค่าล่วงเวลา ค่าแรงงานทางอ้อมวัตถุดิบทางอ้อมค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรอุปกรณ์อันนี้เป็นค่าแรงงานทางตรงของแผนกเนาะค่าใช้จ่ายทางตรงของแผนกถ้าเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมของแผนก ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นในแผนกใดแผนกหนึ่งโดยเฉพาะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของแผนกใดอย่างเช่นเงินเดือนผู้จัดการโรงงานเงินเดือนพนักงานทำความสะอาดอย่างนี้ใช่ไหมคะเงินพนักงานรักษาความปลอดภัยค่าเบี้ยประกันโรงงานค่าเสื่อมราคาโรงงานอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมของแผนกนะคะจากนั้นเขาก็จะแบ่ง ประเภทค่าใช้จ่ายการผลิตค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะสามารถออกแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือแบ่งตามลักษณะต้นทุนแล้วก็แบ่งตามพฤติกรรมของต้นทุน การแบ่งค่าใช้จ่ายการผลิตตามลักษณะของต้นทุนก็จะพิจารณาจากต้นทุนที่ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการผลิตอย่างเช่นวัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงงานทางอ้อมแล้วก็ต้นทุน อื่นๆตัวอย่างค่าใช้จ่ายในการผลิตที่พบในโรงงานเนาะมีอะไรบ้างพบออกมาดู วัตถุดิบทางอ้อมก็จะเป็นวัสดุโรงงานวัสดุสำนักงานประจำโรงงานน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่น เครื่องมือขนาดเล็กอันนี้จะเป็นวัตถุดิบ ทางอ้อมถ้าเป็นค่าแรงงานทางอ้อมก็จะเป็น ผู้ควบคุมงานเจ้าหน้าที่ธุรการโรงงานนะคะ ผู้ควบคุม พัสดุหัวหน้าคุมโรงงานทั่วไปเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ คุณภาพค่าแรงงานล่วงหน้านะคะค่าแรงงานสูญเปล่านะคะทีนี้ต้นทุนทางอ้อมต้นทุนทางอ้อมก็จะเป็นค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาก็จะเป็นพวกอาคารโรงงานเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้ยานพาหนะต่างๆนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าสาธารณูปโภคค่าสาธารณูปโภคก็จะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เนาะ จากนั้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารสถานที่ก็จะเป็นค่าเสื่อมราคาภาษี ทรัพย์สินค่าเบี้ยประกันภัยค่าเช่าแล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริการแผนกผลิตก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อค่าใช้จ่ายในการตรวจนับวัตถุดิบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลพวกนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการ บริการแก่ แผนกผลิตนะคะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จะเป็น ส่วนแบ่ง ค่าใช้จ่ายในการบริหารสินค้าเสียสินค้ามีตำหนิขาดทุนจากสินค้า สูญหายนะคะทีนี้เรามาดูการแบ่งการผลิตตามพฤติกรรมของต้นทุนเพื่อพิจารณาต้นทุนที่ประกอบกับค่าใช้จ่ายในการผลิตทีนี้ก็จะมีทั้ง ต้นทุนคงที่นะคะต้นทุนผันแปรแล้วก็ต้นทุนผสมนะคะก็จะมีลักษณะ เป็นต้นทุนกึ่งผันแปรแล้วก็จะเป็นต้นทุนกึ่งคงที่ หรือว่าต้นทุนขั้นเนาะทีนี้เรามาดูเป็นอย่าง อะไรบ้าง ต้นทุนคงที่ก็จะเป็นพวกค่าเช่าอาคาร สถานที่ใช่ไหมคะ จ่ายค่าเช่าคงที่ไป ภาษีทรัพย์สินค่าเบี้ยประกันภัยค่าเสื่อมราคา คิดในวิธีเส้นตรงนะคะ ถ้า เงินเดือนฝ่ายบริหารโรงงานต้นทุนผันแปรก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำประปาใช่ไหมคะวัสดุโรงงาน เครื่องมือขนาดเล็กสินค้าเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจรับวัตถุดิบนะคะต้นทุนผสมก็จะเป็นเงินเดือนผู้ควบคุมคนงานเงินเดือนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องจักรค่าเช่าอุปกรณ์เครื่องใช้ค่าประกันภัย อุบัติเหตุต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นการจัดรายการค่าใช้จ่ายตามพฤติกรรมนะคะของต้นทุนข้างต้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละหางก็คือเนื่องจากมีต้นทุนที่ไม่กี่ประเภทที่ระบุชัดเจนว่าเป็นต้นทุนคงที่หรือว่าต้นทุนผันแปรนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นทุนผสมเนาะ ทีนี้นะคะนอกจากจะมีการแบ่งค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะกิจการอาจจะแบ่งลักษณะอื่นอย่างเช่นต้นทุนที่ควบคุมได้แล้วก็ต้นทุนที่ควบคุมไม่ได้นะคะข้อมูลการแบ่งต้นทุนในลักษณะต่างๆก็จะ ช่วยฝ่ายบริหารในการคำนวณต้นทุนของสินค้าใช้ในการวางแผนควบคุมแล้วก็ตัดสินใจในการดำเนินงานนะคะ การรวบรวมแล้วก็บันทึกค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะก็จะ รวบรวมบันทึกค่าใช้จ่ายในการผลิตขึ้นอยู่กับขนาดของกิจการและวิธีการดำเนินงานของชนิด ของสินค้าที่ผลิตนะคะเรามาดูการบันทึกค่าใช้จ่ายในการผลิตสำหรับกิจการขนาดเล็กนะคะ ถ้าเป็นขนาดเล็กนะคะ ก็จะ บางกรณีก็จะกิจเพื่อจะ เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะก็คือบัญชีควบคุมบัญชีย่อยการเปิดบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิตเพียงบัญชีแค่เล่มเดียวนะคะบัญชีเดียวเนาะ แล้วก็แยกประเภททั่วไปแล้วก็เปิดบัญชีย่อยอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ แบบเล็กเนาะทีนี้ถ้าเป็นการแยกประเภทนะคะเขาก็จะมี การบันทึกวัตถุดิบ ทางอ้อมนะคะ เบิกใช้ไปถ้าเป็นเอกสารสำคัญก็จะใบเบิกวัตถุดิบสมุดลงรายการก็จะเป็นสมุดรายวันในการบันทึกในสมุด ลงรายการแล้วก็เดบิตบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิต แล้วก็เครดิตบัญชีคุมยอดวัตถุดิบนะคะบันทึกบัญชีย่อยก็เดบิต บัญชีวัตถุดิบ ทางอ้อมนะคะ ถ้าเป็นการบันทึกเกี่ยวกับค่าแรงงานทางอ้อมนะคะแล้วก็บันทึก บัตรบันทึกเวลาทำงาน แล้วก็จะใส่สมุดรายวันนะคะแล้วก็เดบิตบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิตเครดิตบัญชีคุมยอดค่าแรงงานนะคะ บัญชีย่อยก็เดบิต บัญชีค่าแรงงานทางอ้อมนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะ ใส่ใบสำคัญสั่งจ่ายใบกำกับสินค้าทะเบียนใบสำคัญสั่งจ่ายนะคะ แล้วก็มาบันทึกบัญชีแล้วก็เดบิตคุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิตเครดิตเจ้าหนี้ใบสำคัญจ่ายนะคะแล้วก็อาจจะเดบิตบัญชีเจ้าหนี้ใบสำคัญจ่ายแล้วก็เครดิตเงินฝากเนาะ ถ้าเป็นการบันทึกเกี่ยวกับ บัญชีย่อยก็จะเป็นบันทึกค่าน้ำ ประปาหรือว่าค่าไฟฟ้านะคะหรือว่าค่าซ่อมแซมต่างๆนะคะ ถ้าเป็นการปรับปรุงค่ะทีนี้ปรับปรุงนะคะเอกสารก็จะบันทึกช่วยจำนะคะเราก็มาลงรายวันนะคะแล้วก็เดบิตคุมยอดค่าใช้จ่ายในการผลิตแล้วก็เป็นบัญชีค่าเสื่อมราคาอะไรค่าน้ำ อาคารอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ว่าไปเนาะ จากนั้นถ้าเป็นโอนทีนี้ โอนต้นทุนค่าใช้จ่าย การผลิตทั้งหมดเข้าสู่การผลิตนะคะแล้วก็จะลงรายวันแล้วก็เดบิตบัญชี คุมยอด งานระหว่างทำแล้วก็เครดิตบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายนะคะการผลิตต้นทุนจริงนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตจัดสรรนะคะ โอเคเนาะทีนี้ ถ้ากรณีที่บันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตสำหรับกิจการขนาดใหญ่ค่ะทีนี้ ขนาดใหญ่ก็จะ แบ่งออกเป็นหลายแผนกนะคะก็จะแบ่งแยกเป็นแผนกแผนกออกนะคะก็คือ แผนกผลิตยกตัวอย่างนะคะแผนกผลิต รูป ก็จะแบ่งซอยแยกย่อยว่าแผนกประกอบตกแต่งอย่างนี้ใช่ไหมคะซ่อมแซมบริหารต่างๆอันนี้ก็จะเป็น แยกย่อยออกมานะคะ ถ้าเป็นใบสรุปใบค่าใช้จ่ายเนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการผลิตประจำแผนกใบสรุปออกมาวัตถุดิบทางอ้อมเท่าไหร่ภาษีเนี่ยอันนี้คือเขาจะ ทำใบสรุปค่าใช้จ่ายประจำแผนกแผนกออกมานะอันนี้เป็นแผนกประกอบนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากตัวอย่างจากตารางที่ 6.3 เนาะเป็นการใบสรุปค่าใช้จ่ายในการผลิตของแผนกแล้วก็จะระบุรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆออกมาในเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ว่าวัตถุดิบทางอ้อมอย่างเงี้ยเขาสมมติว่าเดือนมิถุนาเนาะ บริษัทพนักงาน บัญชีต้นทุนบริษัทไทยอุตสาหกรรมได้รวบรวมค่าใช้จ่ายในการผลิตดังนี้มีวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อมใช่ไหมคะก็คือเกิดจากการคุมยอดวัตถุดิบบัญชีคุมยอดค่าแรงงานค่าน้ำประปาค่าไฟ แล้วก็ภาษีทรัพย์สินก็จะเป็นการตั้งค้างจ่ายเอาไว้นะคะแล้วก็มีการปรับปรุงประจำงวดก็จะเป็นค่าเสื่อมราคาค่าประกันนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราจะต้องจ่ายเป็นเงินสดนะคะเขาก็จะสรุป ยอด ค่าใช้จ่ายในการผลิตออกมานะคะสรุปค่าใช้จ่ายในการผลิตของแผนก ในการของแผนกก็จะเป็นแยกเป็นแผนกนะคะเห็น วัตถุดิบทางอ้อม ก็จะเป็นยอดรวมของโรงงานแผนกประกอบแผนกตกแต่งแผนกซ่อมแซมอันนี้แผนกโรงงานนะคะเขาก็จะแยกเป็นแผนกแผนกออกมาถ้าอันนี้เป็นกรณีที่เป็นกิจการขนาดใหญ่ นะคะ ถ้าเป็น ค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกิดขึ้นจริงค่ะทีนี้นะคะที่เกิดขึ้นจริงเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงในการผลิตสินค้าค่าใช้จ่าย ก็จะมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับการผลิตแต่ละกิจการก็จะไม่เหมือนกันนะคะค่าใช้จ่ายในการผลิต ก็จะมีประเภทรวมกันหรือว่าที่ไม่สามารถถือว่าเป็นวัตถุดิบทางตรงหรือว่าค่าแรงงานทางตรงนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตก็จะมี3ลักษณะด้วยกันก็คือเกิดจากการจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินเป็นค่าใช้จ่ายอย่างเช่นการจ่ายซื้อวัสดุโรงงานค่าน้ำประปา ค่าเบี้ยประกันต่างๆหรือว่าเกิดจากการโอนเงินใช่ไหมคะ การเกิดจากการโอนบัญชีนะคะเป็นโอนต้นทุนบัญชีอื่นมาเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตอย่างเช่นการเบิกวัตถุดิบ ไปใช้ทางอ้อมหรือว่าจำแนกค่าแรงงานเป็นค่าแรงงานทางอ้อมเมื่อเกิดรายการโอนก็จะบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปหรือว่าสมุดรายวันเบิกวัตถุดิบนะคะ โดยมีหลักฐานในการเบิกวัตถุดิบหรือว่าบัตรลงเวลานะคะคนงาน หลักฐานในการ ในสมุดขั้นต้นหรือว่าย่อยนะคะก็จะมีใส่สมุดรายวันเบิกนะคะแล้วก็ เกิดจากการปรับปรุงนะคะปรับปรุงรายการเมื่อสิ้นงวดบัญชีนะคะก็จะคิดค่าเสื่อมราคาอะไรต่างๆนะคะก็จะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้รายการปรับปรุงของค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ จากนั้นเราจะมาดูตัวอย่าง 6.1 นะคะ